เป็ดแมนดารินเป็นนกชนิดหนึ่งจำพวกเป็ดอยู่ในวงนกเป็ดน้ำเป็ดแมนดารินมีสีสวยมากโดยเฉพาะในตัวผู้จนได้ชื่อว่าเป็นนกชนิดหนึ่งที่มีความสวยงามที่สุดในโลกเป็นนกที่จัดอยู่ในประเภทขนาดกลางมีความยาวลำตัวเมื่อโตเต็มที่ประมาณ48เซนติเมตรในรูปดดสมพันธุ์ตัวผู้ จะมีสีฉูดฉาดหลายสีซึ่งแต่ละสีตัดกันเห็นเด่นชัดสวยงามมากโดยหน้าผากและหัวเป็นสีทองแดงสีม่วงและเขียวเหลือเป็นมันเงาและมีขนปีกสีส้มขนาดใหญ่ดูคล้ายเป็นแผงข้างลาเส้นงามสะดุดตาและจะสวยงามในฤด,ดูผสมพันธุ์เท่านั้นขณะที่ตัวเมียจะมีขนาดตัวย่อมลงมาและสีสันไม่ฉูดฉาดเท่า มีพฤติกรรมอาศัยอยู่ตามหนองบึงและลำห้วยที่มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมเพื่ออาศัยเป็นที่หลบซ่อนตัวและจะชอบเกาะอยู่ตามกิ่งไม้โดยอาศัยอยู่เป็นฟูงเล็กๆตามแหล่งน้ำโดยกินพืชน,น้ำชนิดต่างๆรวมถึงสัตว์น้ำขนาดเล็กต่างๆเป็นอาหารพอสิ้นฤดูหนาวเมื่อพ้นฤดูผสมพันธุ์แล้วตัวผู้จะผลัดขนจนดูคล้ายตัวเมียซึ่งจะมีลายขีดสีขาวบริเวณท้อง และลายขีดสีดำที่โคนปากเป็ดแมนดารินวางไข่ครั้งละ9-12ฟองไข่มีสีเนื้อเป็นมันระยะเวลาฟักไข่นาน28-30วันโดยที่ตัวเมียจะเป็นผู้ฟักกระจายพันธุ์อยู่ในภาคตะวันออกของประเทศจีนแถบลุ่มแม่น้ำอุสซูรีไปจนถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกได้แก่ไต้หวันญี่ปุ่นและเกาหลี รวมถึงบางส่วนในทวีปยุโรปด้วยเป็ดแมนดารินเป็นนกที่จับคู่เพียงตัวเดียวตลอดชีวิตดังนั้นจึงเป็นสัญลักษณ์ของความรักแท้จนปรากฏเป็นนิทานพื้นบ้านเรื่องต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและยังเป็นสัตว์แห่งความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของชาวจีนอีกด้วยโดยปกติแล้วเป็ดแมนดารินไม่ใช่นกประจำถิ่นของประเทศไทย ในประเทศไทยจะพบก็เพียงเป็นนกอพยพหนีหนาวแต่ก็พบได้น้อยมาก